โอเคครับ อ่า นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการนะครับ ปิดออเดอร์นะครับ ยังไงปิดออเดอร์ทีเดียวทั้งหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมผมซอยไปหลายไม้มากนะครับ จะปิดยังไงล่ะ แบบว่าเราไปนั่งปิดทีละไม้นะครับ มันช้าใช่ไหม มันไม่ทันมาเผลอเราปิดกำลังปิดอยู่แล้วมันแดงอ่ะ มันไปติดลบด้วยใช่ไหม เราปิดไม่ทันทั้งหมด โอเค วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ขั้นตอนนะครับหนึ่งเลยนะครับ เรามาดูนะครับออเดอร์ที่เราเข้า buy ไว้นะครับ มานับ lot size ที่เรา buy ไว้กันนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ กี่ไม้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอา lot size นะครับมาบวกกัน เนี่ย เอา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มาบวกกันทั้งหมดนะครับ ที่เราเทรดไว้นะครับ จะได้เท่ากับหนึ่งหลอตนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่หน้าการซื้อขายครับ และก็กดตั้ง lot size นะครับ เมื่อกี้เราเปิดออเดอร์ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ให้เราเปิดเท่านั้นนะครับ ให้เราเปิดเท่านั้นนะครับ ทีไม้เดียวนะ ห้ามห้ามซอยเหมือนกันนะ ให้เปิดทีเดียวนะครับ เมื่อกี้หนึ่งหลอตนะครับ เราบวกกันแล้วได้หนึ่งหลอตเราก็มาเปิดหนึ่งหลอตครับ แต่ห้ามกดคำว่า buy นะครับ ให้กด sell สวนทางกับออเดอร์ที่เราได้เปิดไว้นะครับ เรากดไปครับ อ่า กดไปนะครับ มันก็จะขึ้นออเดอร์นี่ครับ เห็นไหมครับ sell หนึ่งหลอตนะครับ ให้เราทำการนะครับ กดค้างที่ออเดอร์ sell หนึ่งหลอตมันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกคำว่านะครับ ปิดโดย อ่า ปิดโดย กดเข้าไปครับ และให้เรากดคำว่าปิดโดยตรงนี้นะครับ ปิดโดยนะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกนี่ครับคำนี้ครับ close by นี่ครับ กดเข้าไปครับ อ่า นะครับ แล้วก็ทำการอะไรครับ นี่ครับ กดสีส้มๆนี้นะครับ ปิดออเดอร์ทันทีครับ ปุ๊บ เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ ออเดอร์เราหายหมดครับ ไปดูที่หน้าประวัติการซื้อขายครับผม โอเคนะครับ เป็นไงครับ ออเดอร์เราปิดหมดไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเป็นไงครับสิบไม้ที่ปิดที่เปิดไว้นะครับ ไม้ buy ปิดหมดนะครับ ไม่มีไม้ไหนที่ค้างนะครับ เป็นไงครับ นี่นะครับ ไม่ยากครับ ลองไปฝึกดูครับ ไม่ยากครับผมสำหรับใครที่ชอบซอยไม้ซอยออเดอร์นะครับ ปิดทีเดียวอย่างนี้นะครับผมมันจะมีอยู่ใน MT โฟร์ นะแอปพลิเคชันที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น MT โฟร์ นะครับผม อ่า